คุณเป็นคนที่ไม่กลัวไม่เกรง เป็นคนที่แบบว่าบ่ย้านคนนะคะ ภาษาบ้านเฮาก็คือว่าคนถึงคนนะคะ คนบ่ย้านคน <laughs> แต่ว่าบ่บ่บ่เฮ็ดไผนะคะบ่ไปเฮ็ดไผก่อนนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังมีความรู้สึกอยากออกจากอะไรบางอย่าง คงจะเป็นเหมือนแม่หมอไพ่ใบนี้ถูกใจแม่หมอจังเลย แม่หมอออกจากช่อง YouTube เก่า เพราะมีปัญหาเยอะนะคะ ออกมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยเห็นไหมคะ ใส่ชุดสีแดงๆเนี่ยก้าวออกมาทั้งๆที่ไม่มีผู้ติดตามสักคนหนึ่งแต่แม่หมอก็กล้าตัดสินใจออกมา เหมือนคนผู้ชมก็เหมือนกันกำลังจะตัดสินใจออกจากเหตุการณ์ อะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกใจ เหตุการณ์ที่มันเหมือนอยู่แล้วไม่มีความสุขนะคะ หรือตัดสินใจออกจากคนคนหนึ่งออกจากความสัมพันธ์ ออกจากความรักออกจากงาน บางคนก็ออกจากบ้านนะคะ อืม ไปนอนป้ายรถเมล์ดีกว่านะคะ หรือไม่ก็ไปนอนในสวนดีกว่า <laughs> ไม่หมอพูดเล่นนะคะ แต่ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ถ้าใครพลังงานตรงก็ไปต่อนะคะ คลิปแรกแม่หมอขอสักหมื่นซับนะคะ <laughs> พูดเล่นนะคะ ยังไม่มีใครติดตามแม่หมอสักคนเลยนะคะ อืม คลิปนี้แม่หมอขอสักหมื่นไลค์ขอสักห้าร้อยซับ ขอสักพันพันคนติดตามนะคะ คุณผู้ชมจะได้ส่งพินไปขอ สร้างรายได้จาก YouTube ใหม่นะคะ คุณผู้ชม ช่องแม่หมอเก่าอะ ช่องแม่หมอนะคะ ดูดวงสายฮิวใจหนึ่ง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 ทาโร่ได้หกพันได้ห้าพันแปดห้าพันเก้าซับคนติดตามแล้วนะคะ ช่องมีปัญหาแม่หมอตัดสินใจออกมาเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณผู้ชมหวังว่าคงจะติดตามกันนะคะ คนเก่าๆเดิมๆนะคะ คุณผู้ชมขอบคุณล่วงหน้านะคะ โอ้ย ติดตามให้ในเด้อพี่น้องอยากได้เงินก็บ่ได้แล้วค่ะ ผ่านเกณฑ์แล้วโฆษณาเขาบึมบึมบึมแต่ว่า มีปัญหาชำระเงินบ่ผ่านคุณผู้ชม <laughs> อ่ะ มาดูกันนะคะเลยสิลืม ผู้ใดมาเฮ็ดคุณไสยบอกง่ายๆบ้านเฮาผู้ใดมามาเล่นของ ผู้ใดมาเล่นของกับเจ้านะคะ ผู้ใดมาเล่นของเนี่ยไผมาเล่นของใส่เจ้า มาเบิ่งดูนี่เขาเป็นผู้ใดเนี่ยไผสั่งมาหาเล่นของแท้นะคะ คนทางใดมาเบิ่งกันคุณผู้ชม ผู้ใดมาเล่นของใส่เจ้ามาเบิ่งกัน โอ้ย คนที่มีความผิดหวังจากเจ้าตัวนี้